ระรินมาเล่นกับพี่เหรอ หืม เล่นชิงช้ากับพี่เหรอ เออ มาขี่ชิงช้าเหรอ ขี่ชิงช้าเหรอ ขี่ชิงช้ากับพี่ละออไปซ้อนซ้อนซ้อนเสียกันเอา
พี่ละออขึ้นเลย เปียกอ่ะ มันเปียกแล้วอ่อน น้องขึ้นเลย
อ้าวขี่กันแล้วขี่กับน้อง
พี่ละออขึ้นเลย น้องขึ้นแล้ว โอ้ย เพื่อนน้องอ่ะกอดเอว พี่นารินกอดเอวน้องนารินกอด มาขึ้นมา อ่ะ มาเลย
ซ้อนซ้อน ซ้อนสองเหรอทำไมไม่ใส่หมวก
พี่ละออไม่ใส่หมวกนะน้องใส่หมวกแล้วนะ
หืม ว้าย ระริน
กอดเอวเลยกอดเอวพี่เลย
เกาะเอวพี่แน่นๆแล้ว
กอดเอวเลย
เกาะเอวพี่แน่นๆแล้ว
กอดเอวกอดเอวกอดเอว กอดเอว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่ละออยิ้มหวานให้กล้องหน่อยเลยยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
ชู้ๆหน่อย บายบายด้วยชู้
โบกมือแล้วโบกมือ
บายด้วยบายด้วยส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บให้เขาด้วยเร็ว อ่า ระรินส่งจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อ่า
น้ำลายด้วยแถมน้ำลายด้วย จับเสือเอื่อย
กอดเอวกอดเอวพี่เร็ว
กอดเอวกอดเอว
กอดเอวพี่ละออ เดี๋ยวตกรถเดี๋ยวตกเสียโอ้ย เสียอาปาก
เต็งตะเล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 งเต็งเต็ง เต็งตะเลงเต็งเต็งตะเลงตะเลงตะเลงเต็งเต็ง เต็งตะเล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 งเต็ง
โอ้ยกอดซบมีซบ <laughs> มีซบมีซบ ซบไหล่ซบไหล่ ซบหลังซบหลัง พี่ละออกอดแน่นๆเดี๋ยวน้องตก อืม อ่า ยิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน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  ยิ้มหวานหวานหน่อยคนมาเที่ยวยิ้มหวานหวานหน่อย ยิ้มหวานหวานหน่อย สูดมภาพเลย